สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านคะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 15:45 น.ที่ JKN 18 Top News กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดร.อารยา สาริกภูติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Top หัวข้อของเราวันนี้นะคะคุณผู้ชม สารอาหารชะลอวัยระดับโลกตอน Resveratrol และชาเขียว ถามดร.ละค่ะเราจะมาเริ่มกันที่จุดไหนกันก่อนดีคะ
เริ่มจากเรสเวอราทรอลเนี่ยเป็นสารอาหารในพืช อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า phytonutrient phyto ก็แปลว่าพืชนะ nutrient แปลว่าสารอาหาร phytonutrient ก็คือสารอาหารที่มันไม่ได้อยู่ในโครงสร้างของวิตามิน หรือเกลือแร่ ไม่ใช่คาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนเกลือแร่วิตามินประมาณนี้
ค่ะ
ตัวเรสเวอราทรอลอยู่ในกลุ่มโพลีฟีนอลอะ ฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของเรสเวอราทรอลเนี่ยมีความโดดเด่นหลายประการ เนื่องจากว่าการที่เรากินเรสเวอราทรอลลงไปเนี่ย มันจะมีคุณสมบัติไปเปลี่ยนแปลงการแสดงออกของยีนหลายชนิด ทำให้มันป้องกันแล้วก็รักษาโรคได้หลากหลายค่ะ เรสเวอราทรอลในธรรมชาติก็จะพบมากในเปลือกองุ่น แต่เนื่องจากคุณสมบัติที่หลากหลายของมันเนี่ยทำให้มันถูกจดทะเบียนเป็นยาไปแล้วพี่เปิ้ล
โอ้
ใช่
ค่ะ
บริษัทยาจดเป็นยาไปแล้ว เพราะฉะนั้น
Resveratrol เป็นยาไปแล้วนะคะค่ะ
เป็นยาค่ะถูกจดเป็นยาในชื่อเรสเวอราทรอลเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอาหารเสริมอ่ะเราจะต้องจดเป็น สารสกัดเปลือกองุ่น grape skin
ค่ะที่เขาจดเป็นยาไปนี่คือไม่แน่จริงไม่ได้มีคุณสมบัติดังนั้นจริงนี่จะเป็นยาไม่ได้หรอกนะคะเพราะฉะนั้นนี่
ใช่ ใช่ใช่
Resveratrol นะคะก็ถูกจดเป็นยาไปแล้วแต่ว่า คุณยุ้ยแนะนำ Resveratrol จากเปลือกองุ่นซึ่งไทยทำเราก็มีนะคะมีอยู่ในชื่อสารอาหารชื่อสารสกัดเปลือกองุ่นผสมสารสกัดเมล็ดองุ่นค่ะหรือชื่อเต็มๆก็คือ Grape Seed Oil plus Grape Skin Extract ตัวนี้เลยค่ะ นี่ต้องขอโชว์หน่อยภาคภูมิใจมากนะคะ เราย้ำชื่ออีกทีนะคะ Grape Seed Oil plus Grape Seed Skin Extract ค่ะในฐานะสารอาหารชะลอวัยระดับโลก คุณยุ้ยต้องมีเหตุผลแน่นอนค่ะช่วยอธิบายคุณผู้ชมฟังเพิ่มเติมหน่อยนะคะ
ตัวนี้จริงๆแล้วเป็นตัวพรีเมียมเลยค่ะ จริงๆแล้วยุ้ยกินตัวนี้ เพราะว่า มันทำให้ความฉลาดระดับสูงเพิ่มขึ้นเดี๋ยววันหลังค่อยมาพูดเรื่อง
ว้าว
resveratrol กับสมอง
ทานแล้วฉลาดเหรอคะ
ฉลาดระดับสูงด้วยนะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะของเราอยู่ในแคปซูลแบบนี้ขออนุญาตเทให้ดูหน่อยนะคะ
ฮะ พี่เทแล้วพี่ต้องกินเข้าไปเลย
เดี๋ยวก่อนอ๋อเทแล้วต้องกินเพราะเขาจะมาโดนใช่ไหมคะ
ใช่
อย่างนี้เลยค่ะนี่ สวยงามนะคะแล้วก็คุณสมบัติดีมากเลย
ฮะ ก็เรื่องที่ทำให้
<laughs>
resveratrol โด่งดังเป็นประวัติศาสตร์ของวงการแพทย์และวงการยาค่ะเพราะมีงานวิจัยว่า resveratrol เนี่ยสามารถยืดอายุขัยของสิ่งมีชีวิตได้ค่ะตั้งแต่ยีสต์ไปจนถึงหนอนและแมลงหวี่ค่ะตอนที่ค้นพบเรื่องนี้เนี่ยวงการยาประกาศว่าเราค้นพบยาที่ทำให้ชีวิตมีความเป็นอมตะได้แล้ว ทำให้สุดท้าย resveratrol ถูกจดทะเบียนเป็นยาค่ะ แล้วเวลาเราจดอาหารเสริมก็ต้องใช้คำว่า grape skin อย่างที่บอก
ค่ะอย่างนี้แสดงว่า resveratrol เนี่ยต้อง มีเขาเรียกว่ามีการออกฤทธิ์หลากหลายมากนะคะคุณยุ้ยจะเล่าเรื่อง resveratrol ในกลไกไหนให้เราฟังก่อนคะ
กลไกย้อนวัยแล้วกันพี่เปิ้ลเขาบอกว่าการกินอ่ะการรับประทาน resveratrol เข้าไปเนี่ยมันจะไปกระตุ้นยีนแห่งการย้อนวัยที่ชื่อ sirtuin 1 หรือว่า SIRT1 ยีนซึ่งพอกระตุ้นแล้วเนี่ยทำให้ร่างกายมีการเผาผลาญเพิ่มขึ้น sirtuin 1เนี่ยมันอยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะมันเป็นยีนที่พอถูกกระตุ้นปั๊บเนี่ยจะมีการหมุนเข็มนาฬิกากลับปกติแล้วเนี่ยถ้าเราอดอาหารก็จะมีการ กระตุ้นยีนตัวนี้เหมือนกันยิ่งอดยิ่งสาวอะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งอดยิ่งสาวนะคะเพราะฉะนั้น อันนี้เดี๋ยวเราต้องคุยกันอีกเรื่อง IF เรื่องการอดอาหารที่มีประโยชน์นะคะทำแบบมีประโยชน์ค่ะ
ใช่ แต่ว่า resveratrol เวลาเรากินเข้าไปค่ะมันจะไปหลอกร่างกายว่าเรากำลังอดอาหารทำให้
ไม่ต้องอด จริง
sirtuin 1ไม่ได้อดจริงอดทิพย์
<laughs>
เสร็จแล้วพอเรากินเข้าไปเนี่ยร่างกายจะคิดว่าเราอดอาหารแล้วมันก็จะไปกระตุ้นยีน sirtuin 1ค่ะแล้วก็ทำให้ร่างกายเรามีการย้อนวัยขณะเดียวกันก็มีการกระตุ้นให้มีการเผาผลาญไขมันสะสม
นะคะทีนี้จะบอกคุณผู้ชมค่ะว่า ต่อไปเนี่ยความตั้งใจนะคะจะต้องกิน Grape Seed Oil Plus Grape Skin Extract ชื่อเขาจะยาวเพราะว่าบอกคุณสมบัติตรงๆเลยนะคะตามนี้ค่ะคือสารสกัดเมล็ดองุ่นผสมสารสกัดจากเปลือกองุ่นเราจะต้องกินทุกวันแล้วนะคะคุณยุ้ยคะเพราะเพื่อที่จะได้ resveratrol จากเปลือกองุ่นและได้สาร OPC จากเมล็ดองุ่นนะคะเพื่อป้องกันเส้นเลือดในสมองแตกตีบตันอย่างนั้นเลยเขามีคุณสมบัติแบบนั้นนะคะเมล็ดองุ่น ทีนี้นอกจากป้องกันโรคแล้วยังป้องกันความอ้วนได้อีก อุ้ยทำไมถึงแบบ มหัศจรรย์ resveratrol ขนาดนี้คะแต่ทีนี้ โรคต่อไปที่ resveratrol มีงานวิจัยคืออะไรคะดรพูดเลยระหว่างรอน้ำเนี่ยอธิบายก่อนเลยค่ะ
โรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะกลไกสำคัญก็คือเวลาที่เรากิน resveratrol เข้าไปเนี่ยร่างกายจะเปลี่ยนโหมดค่ะเป็นโหมดเดียวกับการอดอาหารหรือว่าลดแคลอรี่ทำให้เกิดการเผาไขมันสะสมซึ่งมันดีกับโรคหัวใจค่ะนอกจากกระตุ้นการเผาไขมัน resveratrol ยังให้ผลดีกับผู้ที่มีความดันโลหิตสูงเพราะว่ามันมีคุณสมบัติลดการอักเสบก็จะไปลดอาการอักเสบของหลอดเลือดได้แล้วก็ยังทำให้หลอดเลือดเนี่ยยืดหยุ่นได้มากขึ้น
ดรคะอันนี้กลไกมันก็คล้ายๆกับเมล็ดองุ่นสิคะ
มันก็คล้ายแต่ว่ามันก็มีความต่างพี่เปิ้ล
ใช่ไหมคะ อย่างนั้นเรากินร่วมกันเลยดีไหมคะทั้ง resveratrol แล้วเมล็ดองุ่น
เราใส่ ทั้งในเม็ดสีม่วงที่พี่เปิ้ลเห็นอยู่อะที่พี่เปิ้ลอยู่ในมืออะมันจะมีน้ำมันเมล็ดองุ่นมีสารสกัดเมล็ดองุ่นและมีสารสกัดเปลือกองุ่น
ค่ะ อ๋อมันรวมอยู่ในสูตรเดียวนี่กันเลยนะคะทั้ง
ใช่
resveratrol ทั้ง OPC จากเมล็ดองุ่น
ค่ะ และยังใส่อยู่ในน้ำมันเมล็ดองุ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าวค่ะ
คราวนี้เนี่ยสูตรนี้เป็นสูตรพรีเมียมมากๆเป็น Double Action ค่ะเหมาะกับคนที่มีปัญหาหัวใจและหลอดเลือดโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีความเสี่ยงค่ะต่อเส้นเลือดในสมองแตกและผู้ที่มีความดันโลหิตสูงการที่ resveratrol เนี่ยทำให้ผนังหลอดเลือดยืดหยุ่นได้ดีขึ้นก็ไปป้องกันปัญหาเรื่องของเส้นเลือดแข็งและเปราะซึ่งมันจะนำไปสู่เส้นเลือดแตกในที่สุดแล้ว
กลไกการป้องกันเส้นเลือดแตกของ resveratrol นะคะน่าสนใจมากๆนะคะคุณผู้ชมคะ คุณยุ้ยให้เราทาน resveratrol กับสารสกัดเปลือกองุ่นนิดเพื่อป้องกัน อย่างน้อยเราสบายใจในเรื่องลดความเสี่ยงในเรื่องเส้นเลือดในสมองแตกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมากไปกว่านี้ค่ะ resveratrol ออกฤทธิ์นอกจากที่ผนังหลอดเลือดมันออกฤทธิ์ที่ก้านสมองค่ะทำให้ลดความดันโลหิต โดยสาเหตุจากการถูกกระตุ้นด้วยการกินอาหารเค็มๆค่ะหรือความดันโลหิตสูงที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนได้ด้วย
งั้นเราก็ฟังประโยชน์ไว้เท่านี้ก่อนนะคะสำหรับ resveratrol กับการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจ ที่เราคุยกันนะคะสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะที่ LINE @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะเดี๋ยวเรามาพบกับเรื่องสำคัญต่อกันในเบรกที่2นะคะแล้วก็ขอแวะทานในนี้ก่อนน้ำไม่มาสักทีหนึ่งค่ะเดี๋ยวพบกันในเบรกที่2สักครู่หนึ่งค่ะ
Top Health Story Tip เรสเวอราทอลจากเปลือกองุ่น ให้ผลกระตุ้นยีนแห่งการย้อนวัย ลดปริมาณอนุมูลอิสระในไมโตคอนเดรียได้ ป้องกันความเสียหายและความเสื่อมของไมโตคอนเดรียได้ และยังมีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอกและมะเร็งหลายชนิด